มาเริ่มอ่านบทที่หนึ่งแล้วนะครับ บทที่หนึ่งเป็น Fundamentals นะครับ ก็เป็นความรู้พื้นฐาน เริ่มที่หัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เป็นบทนำนะครับ บอกว่า Refrigeration การทำความเย็นเนี่ย ก็คือการทำความเย็นนะ action of cooling นะครับ แล้วก็ในทางปฏิบัติเนี่ยไอ้ refrigeration เนี่ยนะครับ ก็เป็นการดึงเอาความร้อนออกนะครับ แล้วก็ทิ้งมันไปที่อุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ นึกถึงตู้เย็นก็ได้นะครับ มันก็ดึงความร้อนจากที่ที่อุณหภูมิต่ำกว่าคือในตู้เย็นใช่ไหมห้าองศาศูนย์องศาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาไปทิ้งที่อุณหภูมิสูงกว่าก็คือ นอกตู้เย็นนะหลังตู้เย็นน่ะนะครับ ที่เป็นตำแหน่งคอยร้อนนะข้างนอกก็อุณหภูมิห้องนะครับนะนั้นก็ดึงจากศูนย์องศาห้าองศามาทิ้งที่อุณหภูมิห้องนะก็เข้านิยามเรื่องเอ่อการดึงความร้อนนะครับ ออกมาแล้วก็ไปทิ้งที่อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ การทำความเย็นเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับ therefore นะครับ เพราะฉะนั้นการทำความเย็นเนี่ยก็เป็นศาสตร์ของการเคลื่อนย้ายความร้อนจากที่ที่อุณหภูมิต่ำไปยังที่ที่อุณหภูมิสูงนะครับ เพิ่มเติมนะครับ in addition นะครับสำหรับการทำสิ่งที่เรียกว่า chilling หรือว่า freezing นะครับทำเย็นหรือแช่แข็งนะครับเทคโนโลยีการทำความเย็นเนี่ยนะครับ ก็จะเอาไปใช้ในการปรับอากาศหรือว่าเอาไปใช้ใน heat pump ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในขอบเขตของหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ หลักการพื้นฐานนะของฟิสิกส์นะครับหลักการพื้นฐานของของเรื่องเหล่านั้นเนี่ยนะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องต้องใช้ความรู้พื้นฐานเรื่องฟิสิกส์นะครับกับ thermo นะครับ แล้วก็ด้วยหลักการเหล่านี้เนี่ยนะก็จะเกี่ยวข้องกับการประยุกต์ใช้งานต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมาเรียกว่า outline หรือว่ามาสร้างภาพให้เห็นนะนะครับในบทเปิดก็คือบทที่หนึ่งบทนี้เลยนะครับเขาก็ให้ให้นิยามว่า refrigeration คืออะไรนะครับ เอาความร้อนจากที่อุณหภูมิต่ำไปยังที่อุณหภูมิสูง เทคโนโลยีการทำความเย็นเนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับการปรับอากาศกับ heat pump ด้วย เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ก็เลยจะ ครอบคลุมหัวข้อสองหัวข้อหลังด้วย แต่ว่าการอ่านภาษาอังกฤษที่ว่าจะอัดเก็บไว้เนี่ย ผมน่าจะอ่านเฉพาะ part ที่เป็น Refrigeration เนาะ part ที่เป็น Air Conditioning กับ Heat Pump นี่เดี๋ยวดูว่าจะเลือกอ่านหัวข้อไหน คงไม่ได้อ่านหมดทุกบทนะครับ แล้วก็หลักการพื้นฐานที่ใช้ก็เป็นที่เราเรียนมาในวิชาฟิสิกส์นะครับ กับเทอร์โมไดนามิกนะครับ นะซึ่ง โครงสร้างหรือโครงร่างของเนื้อหานะครับ หรือ หรือการเขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวจะพูด ใน บทเปิดหรือว่าบทที่หนึ่งบทนี้แหละนะครับ